สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่การรายงานข่าวผ่านทางเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดในช่วงนี้ค่ะเชิญติดตามรับชมข่าวค่ะ ทหารทำลายไร่ฝิ่นกว่า 300 ไร่ ผู้ว่าราชการจังหวัดตากเปิดงานจักรยานมิตรภาพไทยพม่าครั้งที่ 15 ชมรมเดินวิ่งนครแม่สอดจัดกิจกรรมเดินวิ่งสู่ชีวิตใหม่นครแม่สอดมินิมาราธอนปีที่ 8 ผู้ว่าราชการจังหวัดตากเปิดงานจักรยานมิตรภาพไทยพม่าปีที่ 15 แล้วค่ะ ที่สนามสมเด็จพระนเรศวรมหาราชข้างสำนักงานเทศบาลนครแม่สอดอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนายสุริยะประสาทบัณฑิตผู้ว่าราชการจังหวัดตากได้เป็นประธานในพิธีปล่อยขบวนรถจักรยานไปยังจังหวัดเมียวดีฝั่งประเทศเมียนมาโดยมีนายสมศักดิ์ ควิรัตน์ประธานหอการค้าจังหวัดตากกล่าวรายงานและนายณัฐวุฒิทวีเกื้อกุลกิจนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตากกล่าวต้อนรับทั้งนี้เป็นไปตามโครงการจักรยานมิตรภาพไทยพม่าครั้งที่ 15 ประจำปีพุทธศักราช 2557 ซึ่งมีประชาชนในพื้นที่อำเภอแม่สอดนักท่องเที่ยวจากกรุงเทพและต่างจังหวัดได้เข้าร่วมโครงการกว่า 700 คนโดยก่อนปล่อยตัวนักปั่นทางนายสุริยะประสาทบัณฑิตและคณะได้ร่วมกันปล่อยลูกโป่งโลโก้จักรยานที่ทำด้วยผ้าแพรและมีการแบ่งขบวนจักรยานออกเป็นหลายๆสี หลังจากการปล่อยตัวแล้วขบวนได้ไปรวมตัวกันที่สะพานมิตรภาพไทยพม่าโดยมีฝ่ายเจ้าหน้าที่ทางพม่ารอต้อนรับคณะฝ่ายไทยและฝ่ายพม่ามีการมอบของที่ระลึกแก่กันการจัดงานครั้งนี้ทางหอการค้าจังหวัดตากเป็นเจ้าภาพที่จัดมาตลอด 15 ปีขณะที่นักปั่นชาวพม่าได้เข้าร่วมโครงการด้วยทำให้ผู้ร่วมปั่นจักรยานมีมากกว่า 1,000 คน สำหรับการเดินทางไปยังฝั่งพม่าที่จังหวัดเมียวดีนั้นนอกจากจะแวะที่วัดในเมียวดีแล้วที่คนไทยให้ความสนใจมากที่สุดคือการเข้าไปยังหมู่บ้านห้วยซ่านเพราะมีชาวพม่าเชื้อสายไทยอยู่รวมทั้งได้รับชมการแสดงต่างๆของชาวพม่าเชื้อสายไทยด้วย โรงพยาบาลแม่สอดออกหน่วยตรวจคัดกรองโรคสายตาให้กับชุมชนสองแคว1และชุมชนสองแคว2ค่ะ เทศบาลนครแม่สอดร่วมกับโรงพยาบาลแม่สอดจัดเจ้าหน้าที่ฝ่ายงานจักษุวิทยาออกหน่วยตรวจคัดกรองสายตาในผู้สูงอายุชุมชนสองแคว1และชุมชนสองแคว2ที่ทำการชุมชนสองแคว1ภายในเขตเทศบาลนครแม่สอดโดยทางเจ้าหน้าที่กลุ่มงานจักษุโรงพยาบาลแม่สอดได้ทำการตรวจคัดกรองโรคต้อกระจกต้อหินให้กับผู้ที่มีอายุตั้งแต่ 40 ปีขึ้นไปตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 12 น.เพื่อค้นหาและพร้อมทำทะเบียนประวัติผู้สูงอายุที่มีปัญหาทางด้านสายตา และทางเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลแม่สอดจะได้ออกหน่วยให้บริการตรวจคัดกรองโรคต้อกระจกต้อหินและโรคที่เกี่ยวกับสายตาให้กับผู้ที่มีอายุตั้งแต่ 40 ปีขึ้นไปในวันเสาร์ที่ 1 มีนาคมชุมชนตาลเดี่ยวและชุมชนสักทองวันอาทิตย์ที่ 2 มีนาคมชุมชนดอนชัยและชุมชนปู่แดงวันเสาร์ที่ 8 มีนาคมชุมชนสันต้นปินและชุมชนร่วมแรงวันอาทิตย์ที่ 9 มีนาคมชุมชนบ้านเหนือสามัคคีและชุมชนแม่สอดวิลล่าจึงแจ้งประชาสัมพันธ์ให้ผู้ที่มีอายุตั้งแต่ 40 ปีขึ้นไปเข้ารับบริการตรวจคัดกรองโรคต้อกระจกและต้อหินของแต่ละชุมชนในวันและเวลาดังกล่าวโดยพร้อมเพรียงกัน ชมรมผู้สูงอายุชุมชนประชารักษ์จัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพประจำเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ ที่ทำการชุมชนประชารักษ์เขตเทศบาลนครแม่สอดอำเภอแม่สอดจังหวัดตากชมรมผู้สูงอายุอำเภอแม่สอดร่วมกับชมรมผู้สูงอายุชุมชนประชารักษ์จัดประชุมผู้สูงอายุชุมชนประชารักษ์ประจำเดือนกุมภาพันธ์เพื่อร่วมกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพในผู้สูงวัยโดยนายสุนทรสันธิสิริประธานชุมชนประชารักษ์นำสมาชิกชมรมผู้สูงอายุในชุมชนเข้าร่วมประชุมในวันนี้นายอนันต์จีคีรีที่ปรึกษาชมรมผู้สูงอายุแม่สอดเป็นพี่เลี้ยงสัญจรนำไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิพร้อมทำการชี้แจงให้ผู้สูงอายุรับทราบถึงการแจ้งข่าวสารของทางเทศบาลนครแม่สอดและข่าวสารจากทางโรงพยาบาลแม่สอดพร้อมนำออกกำลังกายในท่ากายบริหารของผู้สูงวัยการตรวจสุขภาพวัดความดันในผู้สูงอายุจากเจ้าหน้าที่คลินิกชุมชนอบอุ่นเทศบาลนครแม่สอดหลังเสร็จสิ้นกิจกรรมในวันนี้เป็นการร่วมรับประทานอาหารกลางวันด้วยกัน ทหารทำลายไร่ฝิ่นกว่า 300 ไร่ที่อำเภอท่าสองยางค่ะ พันเอกกฤษ พันธสา ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 35 อำเภอแม่สอด พร้อมด้วยกำลังทหารจำนวน 30 นาย ออกปฏิบัติการทำลายไร่ฝิ่นในพื้นที่บ้าน ปิตุคี อำเภอท่าสองยาง จังหวัดตาก และแนวต่อบ้านอมก๋อย อำเภออมก๋อย จังหวัดเชียงใหม่ รวมทั้งหมดกว่า 300 ไร่ โดยต้นฝิ่นกระจัดกระจายไปทั่ว และในระหว่างเจ้าหน้าที่ไปปฏิบัติการนั้น กลุ่มผู้ปลูกฝิ่นได้ฉวยโอกาสหลบหนีไป แต่เจ้าหน้าที่ก็ทำลายไร่ฝิ่นจนหมดสิ้น ซึ่งการปฏิบัติการในพื้นที่บ้านอมก๋อยนั้น ทหารพรานได้ประสานกับฝ่ายปกครองอำเภออมก๋อยในการปฏิบัติการ ซึ่งมีการนำเฮลิคอปเตอร์บินลาดตระเวน และสำรวจพบมีการปลูกฝิ่นเป็นพื้นที่กว้าง
เกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ของเด็กวัยรุ่นชนเข้ากับรถยนต์ก่อนคนขับรถได้หนีหายไปค่ะ
ที่เกิดเหตุอยู่บนถนนสายแม่สอดถึงแม่ระมาด หลักกิโลเมตรที่ 3 สี่แยกทางเข้าอ่างเก็บน้ำห้วยลึก เขตตำบลแม่ปะ โดยที่กลางถนนที่มีความกว้าง4เลน พบรถจักรยานยนต์ยี่ห้อ Honda Wave สีแดงหมายเลขทะเบียน กไก่ ททง ลลิง 721 ตาก จอดพลิกคว่ำอยู่กลางถนน สภาพรถมีรอยเฉี่ยวชนที่ด้านหน้าของตัวรถได้รับความเสียหายยับเยิน ข้างรถพบร่างของเด็กนักเรียนชั้นปีที่ 3 ของโรงเรียนชื่อดัง นอนหายใจโรยริน รอความช่วยเหลือทราบชื่อผู้บาดเจ็บชื่อ นายคทานัทปันโนอายุ 15 ปี เป็นคนขับรถคันดังกล่าว ได้รับบาดเจ็บ ขาขวาหัก หลายท่อน แขนซ้ายผิดรูป ลำตัวได้รับความกระทบกระเทือนอย่างรุนแรงอาการสาหัส เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ชีพตำบลแม่ปะ ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลแม่สอดอย่างเร่งด่วน ห่างกันเล็กน้อย พบร่องรอยการชนและเศษชิ้นส่วนของรถยนต์กระบะ ยี่ห้อโตโยต้าตกกระจายในจุดดังกล่าว ส่วนรถยนต์หลังก่อเหตุได้รีบขับหลบหนีไปอย่างรวดเร็ว กำลังตำรวจและชาวบ้านต่างรีบขับรถออกติดตามไป แต่ไม่ทันการ รถคันดังกล่าวสามารถขับหลบหนีไปได้ ที่บริเวณท้ายอ่างเก็บน้ำห้วยลึก และล่าสุดตำรวจทราบที่หลบซ่อนของรถคันดังกล่าวแล้ว เนื่องจากมีพลเมืองดี สามารถจดบันทึกป้ายทะเบียนรถคันดังกล่าวไว้ได้ ขณะนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบของตำรวจ จากการสอบสวนของตำรวจเบื้องต้นทราบว่าขณะเกิดเหตุรถจักรยานยนต์ของเด็กนักเรียนขับมาคนเดียว มุ่งหน้าเข้าตัวเมืองแม่สอดเพื่อกลับบ้านพัก เมื่อขับมาถึงจุดเกิดเหตุได้มีรถยนต์คู่กรณีที่จอดอยู่ข้างถนน คนขับรถยนต์ได้ทำการเลี้ยวรถยนต์ตัดหน้าอย่างกระทันหัน จนทำให้รถจักรยานยนต์ที่ขับมาด้วยความเร็วสูงหักหลบไม่ทัน เกิดการชนประสานงากันอย่างแรงที่กลางถนน จนส่งผลทำให้มีผู้บาดเจ็บก่อนที่คนขับรถยนต์จะรีบขับรถยนต์หลบหนีความผิดไปอย่างรวดเร็ว
เกิดอุบัติเหตุ รถยนต์กระบะบรรทุกสินค้า แหกโค้งพลิกคว่ำมีผู้ได้รับบาดเจ็บ1รายค่ะ
เหตุเกิดเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมา ตำรวจจุดตรวจตำบลท่าสายลวดได้รับแจ้ง มีเหตุรถยนต์กระบะแหกโค้งพลิกคว่ำ เหตุเกิดบนถนนสายบ้านท่าอาจริมเมย หมู่ที่ 3 เขตตำบลท่าสายลวดอำเภอแม่สอด ที่เกิดเหตุอยู่ทางขึ้นลงเนินเขาลาดชัน ตรงข้ามวัดคอกช้างเผือก ใกล้กับจุดตรวจทหารพราน โดยที่ทางโค้งหักศอกที่มีความสูงลาดชัน พบรถยนต์กระบะยี่ห้อ อีซูซุสีบลอนเงิน หมายเลขทะเบียนบใบไม้ฉอชิง-8483 ตาก จอดพลิกคว่ำอยู่ข้างถนน สภาพด้านข้างซ้ายรถพังเสียหาย โดยมีนายอภิชาติเอี่ยมสะอาด อายุ 27 ปีเป็นคนขับ ได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อย จากการสอบสวนเบื้องต้นของตำรวจทราบว่า นายอภิชาติได้ขับรถคันเกิดเหตุ ออกมาจากบ้านท่าอาจ หลังนำสินค้าไปขายที่ตลาดนัดวันหยุดและขับมาด้วยความเร็วสูง พอขับมาถึงที่เกิดเหตุ ซึ่งเป็นทางขึ้นลงเขา รถเกิดเสียการควบคุมแหกโค้งพลิกคว่ำพุ่งตกลงไปที่ข้างทาง จนรถได้รับความเสียหาย และคนขับได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
ชมรมเดินวิ่งนครแม่สอดจัดกิจกรรมเดินวิ่งสู่ชีวิตใหม่ นครแม่สอดมินิมาราธอนปีที่ 8 ค่ะ
นายณัฐวุฒิทวีเกื้อกูลกิจ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตาก เดินทางมาเป็นประธานในการเปิดกิจกรรมเดินวิ่งสู่ชีวิตใหม่ นครแม่สอดมินิมาราธอน ปีที่ 8 ณ สนามกีฬาสมเด็จพระนเรศวรมหาราช เทศบาลนครแม่สอด โดยมีนายชิดขันแก้ว ประธานชมรมเดินวิ่งนครแม่สอด เป็นผู้กล่าวรายงานถึงการจัดกิจกรรมดังกล่าว และมีผู้ให้ความสนใจและรักสุขภาพเข้าร่วมกิจกรรมกว่า 1,000 คนการจัดการแข่งขันเดินวิ่งเพื่อสุขภาพครั้งนี้ สู่ปีที่ 8 โดยใช้ชื่อว่าวิ่งสู่ชีวิตใหม่ นครแม่สอดมินิมาราธอน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการรณรงค์ส่งเสริมให้เด็กเยาวชนและประชาชนทุกเพศทุกวัย ตระหนักถึงคุณประโยชน์ที่ได้จากการออกกำลังกายด้วยการเดินวิ่งเพื่อสุขภาพ ป้องกันโรค ลดความเสี่ยงอันเกิดจากโรคไม่ติดต่อเพื่อส่งเสริมเยาวชนประชาชนทุกเพศทุกวัยได้ออกกำลังกาย ประกอบกิจกรรมกีฬามวลชนร่วมกัน สร้างความสามัคคี ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ห่างไกลยาเสพติด และหวังให้กิจกรรมการเดินวิ่งนครแม่สอดมินิมาราธอน เป็นประเพณีวันสุขภาพของคนแม่สอด และเพื่อประชาสัมพันธ์ พร้อมส่งเสริมการท่องเที่ยวของอำเภอแม่สอด จังหวัดตาก ให้เป็นที่รับรู้ของคนทั่วไปอีกด้วย กิจกรรมการเดินวิ่งแม่สอดมินิมาราธอนแบ่งออกเป็น 2 ประเภท คือ วิ่งมินิมาราธอน 12 กิโลเมตร และเดินวิ่งเพื่อสุขภาพ 5 กิโลเมตร โดยมีถ้วยรางวัลของที่ระลึก และเกียรติบัตรมอบให้แก่ผู้เข้าร่วมกิจกรรมการแข่งขันในครั้งนี้อีกด้วย
สปิริตนักกีฬาต้องวิ่งถึงเส้นชัย วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว รุ่นไหนนะ
รุ่น 5 กิโลเมตรหญิง
รุ่นไม่เกิน 12
อายุ ไม่เกิน 12ห้วยกะโหลก 4 ถ้วยเลยอ่ะแก้วโรงเรียนอิสลามศึกษา
เอาอย่าตัดลูกน้อง
ชัยสมเด็จไทยวิภาวินโรงเรียนภัทรวิทยาต่อไปนะคะประเภทระยะลำดับที่ 5 นางสาวเบญจมาศอภิบาลสาคร รางวัลลำดับที่ 2 นายวิโรจน์อินรุ่งแม่
หมดเวลาของการติดตามรับชมข่าว ผ่านทางเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดในช่วงนี้แล้วค่ะ ท่านผู้ชมสามารถติดตามรับชมข่าวได้ใหม่ในช่วงต่อไป ดิฉัน นางสาววรภาพลุตัน ขอจบการรายงานข่าวแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
တုံညာကလွဲပြီးဘာတစ်ခုမှမရှိခဲ့ရှေ့စဖို့ခက်ခဲငါရဲ့ပန်းနိုင်လဲအခုတော့အားလုံးပျက်စီးသွားပြီပဲကြိုးစားပြီးချော်ပြန်လဲငါတရှုံးနေပဲအိမ်မက်တစ်ခုလိုရွက်လွင်နေစေ။
မင်္ဂလာပါခင်ဗျာสวัสดีครับคุณผู้ชมที่กำลังติดตามชมรายการพูดจาภาษาบ้านๆกับทางรายการของเราอยู่ในขณะนี้ วันนี้อยากจะนำคุณผู้ชมได้มาเรียนรู้เป็นบทสนทนากับเจ้าของ กับทางรายการของเรา เช่นคำว่าကျွန်တော်တစ်ချိန်လုံးအားတယ်ကျွန်တော်တစ်ချိန်လုံးအားတယ်ซึ่งมีความหมายในภาษาไทยของเราก็คือ ผมว่างตลอด คือหรือว่างตลอดเวลา คุณผู้ชมท่านใดที่มีโอกาสก็ลองนำประโยคนี้ลองไปฝึกพูดดูแล้วคุณผู้ชมก็จะสามารถที่สื่อภาษา ในบทนี้กับเจ้าของภาษาได้อย่างถูกต้องคุณผู้ชมมีโอกาสก็ลองนำไปฝึกพูดดูสำหรับวันนี้นั้นขอลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในตอนหน้าเมงกลาวะสวัสดีครับ
အယောင်ဝဲလေတောနဲ့တောင်ဆွဲလေရတလေရှုခင်းတွေကစုံလင်းနေရှိလေရတလေရှုခင်းတွေကစုံလင်းနေရှိ
ประกาศเทศบาลนครแม่สอดเรื่องการระบาดของโรคไข้เลือดออกด้วยขณะนี้มีการระบาดของโรคไข้เลือดออกในเขตเทศบาลนครแม่สอดโดยเฉพาะชุมชนร่วมใจชุมชนสองแควสองชุมชนร่วมแรงส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต1รายถือเป็นเรื่องที่พี่น้องประชาชนต้องช่วยกันดูแลบุตรหลานให้ปลอดภัยจากโรคไข้เลือดออกดังนั้นเทศบาลนครแม่สอดจึงได้แจ้งให้แต่ละบ้านปฏิบัติตามขั้นตอนต่อไปนี้โดยเคร่งครัด 1. สำรวจภาชนะใส่น้ำในบ้านทุกชนิดมิให้เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลาย 2. กำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลายทุกชนิดเมื่อพบโดยการใส่เกลือน้ำส้มสายชูสายเคลือบสารเคมีหรือคว่ำเทกำจัดภาชนะนั้นมิให้มีน้ำขัง 3. กำจัดยุงตัวแก่ในบ้านโดยการฉีดสเปรย์พ่นยุงที่มีจำหน่ายในท้องตลาดถือเป็นการป้องกันในเบื้องต้น 4. ปฏิบัติอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกอาทิตย์เพื่อควบคุมการระบาดของโรคมิให้แพร่กระจายสู่วงกว้าง 5. เมื่อพบมีคนในครอบครัวมีอาการไข้สูงให้รีบนำตัวไปพบแพทย์หรือรับการรักษาเร่งด่วน 6. หากมีข้อสงสัยประการใดให้ติดต่อเจ้าหน้าที่เทศบาลหรือโรงพยาบาลแม่สอดได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 081-926-9729 และเบอร์โทรศัพท์ 085-601-7184 จึงได้ประกาศมาให้ทราบโดยทั่วกัน
ชมรมศิษย์เก่าโรงเรียนเทศบาลวัดมณีไพศาลโดยประธานชมรมศิษย์เก่านายโกวิทเครือวงศ์และผู้อำนวยการกิจจาแตงรอดขอเชิญชวนศิษย์เก่าโรงเรียนเทศบาลวัดมณีไพศาลร่วมงานขันโตกณสนามโรงเรียนเทศบาลวัดมณีไพศาลในวันเสาร์ที่ 1 มีนาคม 2557 เพื่อร่วมพบปะสังสรรค์คืนสู่เหย้าชาวศิษย์เก่าอย่างเช่นทุกปีทั้งนี้เพื่อสนับสนุนการพัฒนาการด้านการศึกษาของโรงเรียนเทศบาลวัดมณีไพศาลและการดำเนินการของชมรมในโอกาสต่างๆ โรงพยาบาลแม่สอดจัดโครงการฟ้าสวยตาใสที่ชายแดนค้นหาโรคต้อกระจกและโรคต้อหินโดยการออกหน่วยให้บริการผู้สูงอายุที่มีอายุตั้งแต่ 40 ปีขึ้นไปทั้ง 20 ชุมชนภายในเขตเทศบาลนครแม่สอดโดยจะลงพื้นที่ให้บริการดังนี้ วันที่ 8 กุมภาพันธ์ เวลา 8:30 น.ถึง 12 น.ชุมชนมณีไพศาลชุมชนจอกจอณศาลาวัดมณีไพศาลวันที่ 9 กุมภาพันธ์ เวลา 8:30 น.ถึง 12 น.ชุมชนอินทรคีรีชุมชนประชารักษ์ชุมชนร่วมใจณศาลาวัดอรัญญเขต วันที่ 15 กุมภาพันธ์ เวลา 8:30 น.ถึง 12 น.ชุมชนวัดหลวงชุมชนอิสลามณอาคารอเนกประสงค์ชุมชนอิสลามวันที่ 16 กุมภาพันธ์ เวลา 8:30 น.ถึง 12 น.ชุมชนบ้านทุ่งชุมชนบัวคูณณวัดตรีรัตนาราม วันที่ 22 กุมภาพันธ์ เวลา 8:30 น.ถึง 12 น.ชุมชนร่วมใจชุมชนชุมพลพัฒนาณวัดชุมพลคีรี วันที่ 23 เวลา 8:30 น.ถึง 12 น.ชุมชนสองแคว 1และชุมชนสองแคว 2 ณที่ทำการชุมชนสองแคว 1วันที่ 1 มีนาคม เวลา 8:30 น.ถึง 12 น.ชุมชนสักทองชุมชนตาลเดี่ยวณสำนักสงฆ์สักทองวันที่ 2 มีนาคม เวลา 8:30 น.ถึง 12 น.ชุมชนดอนชัยชุมชนปู่แดงณศาลาวัดดอนชัยวันที่ 8 มีนาคม เวลา 8:30 น.ถึง 12 น.ชุมชนต้นปินชุมชนร่วมแรงณศาลาวัดบุญยวาสวันที่ 9 มีนาคม เวลา 8 น.ถึง 12 น.ชุมชนบ้านเหนือสามัคคีชุมชนแม่สอดวิลล่าณศาลาวัดบุญยวาส โรงเรียนสรรพวิทยาคมเปิดจำหน่ายใบสมัครล่วงหน้าตั้งแต่วันที่ 3 ถึง 24 กุมภาพันธ์ 2557 ณ ห้องวิชาการทั้งห้องเรียนพิเศษ MP MEP Smart และห้องเรียนทั่วไปโดยจะเริ่มเปิดเรียนทุกระดับชั้นในวันที่ 16 พฤษภาคม 2557 ท่านสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.sappha.moe.go.th หรือโทร 055-531-094 ต่อ 102 ห้องวิชาการ โรงเรียนสรรพวิทยาคม ประกาศสำนักงานสรรพากรพื้นที่ตาก กำหนดเวลายื่นแบบแสดงรายการภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ประจำปี 2556 ท่านสามารถยื่นแบบได้ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2556 ถึงวันที่ 31 มีนาคม 2557 เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.หรือยื่นแบบผ่านเว็บไซต์สรรพากร www.rd.go.th ตลอด 24 ชั่วโมง จนถึงวันที่ 8 เมษายน 2557 เวลา 22 นาฬิกา